อันนี้เป็นข้าวสาลีที่เราปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว
Da.
เราขายไปส่วนหนึ่งประมาณ2 ตัน ที่เหลือเราก็เก็บเอาไว้ให้ไก่ นี่เป็นโกดังเก็บหญ้าแห้งของเราด้วย โกดังหญ้าแห้งของเราก็ยังมีอีกหลายม้วนเลยนะ อยากจะบอกว่าหนูก็เยอะเหมือนกันนะ german ก็มีหนูนะ หนูตัวเล็กๆเยอะมากเลย เราเลยต้องเอาฝาเนี่ยต้องปิดฝาให้ดีๆหน่อย โอเค ไปค่ะ หลอดไฟเราไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่
More good quality. Nicht mehr viel.
อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งของเรา ก็ยังอยู่อีกเยอะเลยนะ โอเค อันนี้เป็นข้าวสาลีของเรา นี่ก็เป็นข้าวโพด เมื่อคืนมีหิมะตก
Eis, gell?
ตกไม่เยอะ แต่ว่าอากาศหนาวมากเลยนะวันนี้ วันนี้อุณหภูมิติด-6เลยนะ ถนนพื้นเป็นน้ำแข็งหมดเลย นี่เราเดินมาเอา ตรงนี้ก็มีข้าวสาลีของเรา เก็บเอาไว้ ตรงนี้เป็นข้าวสาลีที่มีคุณภาพค่อนข้างดีหน่อย อันนี้แหละเป็นข้าวสาลีที่เราเอาขายไป ประมาณ2 ตัน เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างราคาดีหน่อย บรรยากาศวันนี้บอกเลย มืดทั้งวัน อันนี้รื่นนะเนี่ย ตอนนี้เรากำลังรอ บดอาหารไก่ อาหารไก่เราใช้เวลาบดประมาณ 10 นาที ก็น่าจะเต็ม เกือบเต็มละ นั่นหัวอาหารไก่ หัวอาหารไก่ราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะ เราก็จะผสมไปส่วนหนึ่ง เราจะให้อาหารไก่วันหนึ่งวันละกระป๋อง ป๋องขาวเนี่ยต่อวัน เบื่ออากาศหนาวจังเลย ถึงหิมะจะตกไม่เยอะแต่ว่าอากาศก็ติดลบหนาวมากเลยนะ สงสารน้องไก่ วันนี้ไก่แทบจะไม่เดินออกมาข้างนอกเลย เราติดฮีตเตอร์ไว้ให้สำหรับไก่ด้วย อยู่ในบ้าน อากาศก็จะอุ่นหน่อย เดี๋ยวจะเดินมา เก็บไข่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อวานนี้ เราได้สูญเสียไก่ไป1ตัว ไม่ทันนกเหยี่ยว เผลอไม่ได้เลยอ่ะ ช่วงนี้ ยิ่งอากาศหนาวๆติดลบแบบนี้ ต้องคอยระวังนกเหยี่ยวเลย ดีนะไม่มีหมาจิ้งจอกมาอาละวาด ถ้าหมาจิ้งจอกอาละวาดนี่หนักเลย มาแป๊บเดียวนี่ไปหลายตัวเลยนะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บไข่กัน อันนี้คือไฮซุง หรือจะเรียกฮีเตอร์ก็ได้ เครื่องทำความร้อนให้กับน้องไก่เรา เมื่อวานไก่ที่ตายเป็นไก่ที่ออกไข่สีฟ้าด้วยนะ ตอนนี้ไก่ที่ออกไข่สีฟ้าสีเขียวของเราก็ ร่อยหรอ เหลืออยู่ประมาณ 3 ตัว 4 ตัว ปกติไก่ของเราจะออกไข่วันละ 17 ฟอง ยังต่ำนะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ก็ ไก่ก็เริ่มร่อยหรออาจจะเหลือไม่ อาจจะออกไข่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ลืมนับเลย นับก่อน 15 ฟอง ตอนนี้ไก่ที่ออกไข่สีฟ้าสีเขียวของเราน่าจะเหลือแค่3ตัวแหละ เพราะมีแค่3ฟองเอง โวยวายอะไร ต้องรอให้มืดก่อน ไก่ถึงจะยอมเข้าไปนอน
Scheiße wird es da oben kalt.
5 โมงละ เสียงระฆัง
Wer hat das da wieder
หนาวอ่ะ ไข่นี่ถ้าเอาไว้ข้างนอกนี่ แตกหมดเลยนะ มันแข็งมากมันก็แตก โอ้ยเย็นอะ เห็นเงี้ยเดินลื่นล้มมาเยอะแล้วนะ โดยเฉพาะพื้นตรงเนี้ย ยังลื่นเลยอะ